สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเต่าโปรแรงนะฮะ พามาดูรุ่น ZP ว่ามีดีตรงไหน ชมกันครับ ออปชั่นเด่นๆ รุ่น ZP นะครับ มาดูกัน ออปชั่นเด็ดๆเลย เริ่มต้นจากเบาะไฟฟ้า แปด ทิศทาง นี่ เบาะไฟฟ้า แปด ทิศทาง อำนวยความสะดวกฝั่งคนขับ เดินหน้าและถอยหลังนะครับ สามารถปรับขึ้นช่วงน่องแล้วก็ช่วงลำตัว อันนี้ก็คือจะเป็นการปรับเอนด้านหลัง สะดวกสบายมากครับ สำหรับเบาะไฟฟ้า ระบบสตาร์ทแบบกดปุ่ม สะดวกต่อการใช้งาน หน้าจอทัชสกรีน เก้า นิ้ว พร้อมระบบ Android Apple CarPlay ระบบ Air Auto ปรับอิสระ กุญแจรีโมท Genius Entry พร้อม Immobilizer รุ่น ZP ราคาเริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่น บาท พร้อมดูรถตัวจริงที่ Isuzu Auto Center นนทบุรี